สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับผม สวัสดีวันนี้วันอังคารนะครับ วันอังคารก็เริ่มทำงานอีกสักวันสองวันแล้วก็จะได้หยุดยาวครับผม ก็อดรนทนไม่ได้สำหรับคำเรียกร้องจะขอดูหนังช้างมันหมดไปแล้วนะหนังช้างที่จัดชุดนะครับผมมันมีแค่นั้นจัดชุด คราวนี้ก็เป็นชุดที่มันจะคนจริงๆมันก็เป็นวาระเดียวกันนั่นแหละครับผม เป็นวาระเดียวกันพิมพ์เดียวกันอะไรเดียวกันนั่นแหละนะครับ เพียงแต่ว่าชุดนี้นี่ในชุดที่เขาเขียนมาในภาชนะบรรจุ เขาว่าเป็นแช่น้ำมันเจ้าตากกับน้ำมันจันทร์นะครับ ในชุดนี้นะครับเขาจะมีกลิ่นเอกลักษณ์ของเขาอยู่เนาะครับ ที่ผมก็คัดแยกเอาไว้ให้นะครับ แล้วก็หลังเขาจะเป็นหลังแปลกๆนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเอามาให้ดูสักหน่อยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ แล้วก็จะปิดท้ายด้วยการบอกบุญนะครับพอดีเมื่อเช้าไม่ใช่เมื่อเช้าเมื่อวานนี้นะครับ พระอาจารย์พรชัยสมาจาโรวัดป่าพลทัน ท่านเอาซองมาให้นะครับ ช่วงนี้จะซองเยอะหน่อย ไม่ปฏิเสธ ผมไม่ปฏิเสธนะครับ ยังไงก็มานะมากน้อยก็ดีหมด ผมก็เลยท่านก็เอามาให้30ซองนะครับ ก็เป็น2วัดละนะสำหรับช่วงสงกรานต์นี้ อื่นๆไม่นับครับอื่นๆปลีกย่อยไม่นับก็จะมีของโรงเรียนบ้าง แล้วก็สร้างวัดทางสร้างพระประธานโน้นทางสกลนครบ้างนะครับ ของพระอาจารย์เสวตก็เราที่ร่วมกันก็30เหมือนกันเนาะอันนี้ก็มาอีก32เดี๋ยวรายละเอียดผมจะให้ดูเอามาดูนี่ก่อนครับของสวยๆนะครับ พิมพ์นี้นะครับ12ถึง14นะครับหนังช้างเนี่ยนะครับวาระโพ2ขีด เป็นต้นแบบก่อนที่จะถึง15นะครับ นี่ครับผิวพรรณวรรณะก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้แช่น้ำมันนะครับแช่น้ำมันเจ้าตากกับน้ำมันจันทร์นั่นเองนะเขาอยู่ในภาชนะ มันคล้ายๆกับกระอับครับคล้ายๆกับกระอับครับที่ได้มานะฮะนี่ครับก็จะประมาณนี้เลย ไม่รู้ว่าจะชัดหรือเปล่า แสง มันก็ต้องอาศัยแสงอะเนาะครับ ทีนี้หลังมันก็จะมีหลังเป็นตะกรุดสาลิกาที่เราเห็นโดยทั่วไปด้วยนะครับอ่ะสักหน่อยสักหน่อยครับ ขอมาก็ให้ดูสักหน่อยครับผม แล้วก็องค์นี้ก็จะเป็นตะกรุดมหาปราบนะครับ ยาวๆนี่นะ ยาวๆนี่เลยนะครับผม นี่ครับ อันนี้จะออกเนื้อดำออกเนื้อดำดูดแม่เหล็กติดไหมเนาะ หลุดแม่เหล็กติดไหมเอ่ย ไม่ใช่ ไม่ติดนะครับ ไม่ติดนะ น่าจะเป็นทางออกทาง อ๋อ เขียวเขียวเขียวดำผงใบลานนะ หลังจะเป็นหลังแบบนี้อ่ะมาดูหลังใหม่ นี่มันก็จะมีหลังพลอยครับ ในชุดนี้นะ น่าจะเป็นชุดที่เขาคัดไว้ด้วยแหละ ผมว่านะ เพราะเนื้อเขาก็สวย ผ่านการแช่แล้วก็มีพลอยด้วย มีหลังแปลกๆครับ ครับ แต่วาระเดียวกันกับที่ทำบุญไปเขาก่อนนะ อันเดียวกันนั่นแหละ ชุดหนังช้างนะครับ วาระ12ถึง14อันนี้ก็งามครับ ออกเนื้อเขียวครับ โทนเขียวครับ แต่เขาจะมีอะไรขึ้นมาด้วยนะ อันนี้นะ ชุดนี้ครับนะดูเนื้อองค์แปลกๆครับ อันนี้เป็นตะกรุดฝาโลงนั่นนี่นะครับผมเห็นรอยขึ้นสนิมอยู่ ตะกรุดฝาโลงครับ เกศาเพียบเลยนะครับ ในวาระนี้นะครับ นี่ครับ เกศาหลวงปู่ท่านเพียบเลยนะครับโพสองขีดหนังช้าง อันนี้ก็สวยสมบูรณ์นะครับ งามเหมือนกันครับองค์นี้ มีหลังแปลกๆเดี๋ยวเอาหลังแปลกๆมาให้ดู อันนี้จะโรยเศษทองครับ โรยเศษทองด้านหลังครับ นี่โรยเศษทองครับ ข้างหลัง ข้างหน้าก็เหมือนกันครับ เป็นเกศาอ่ะขอมาก็เอามาให้ดู ขอดูก็ให้ดูแหละ จริงผมก็เก็บไว้ อันนี้ ชุดนั้นก็แบ่งไปหมดแล้วนะ แบ่งกันไปหมดแล้ว อันนี้ว่าต่างหากเพิ่งไปเอามาให้นี่มันอยู่ในกระอับครับ ไปเปิดกระอับมา หรือจะเป็นอันนี้ครับ เป็นตะกรุด จะเรียกอะไรดีอะสาลิกามันก็เป้งเลยนะ มหาปราบโอ้ใหญ่มากครับ มันยาวครับ ยาวยาวนี่ครับ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นโรยทองด้วยเหมือนกันครับ องค์นี้ก็โรยทอง นี่โรยทองครับ เศษต่างๆครับอันนี้สวยเนาะ ออกเหลืองๆออกอันนี้ด้วยครับ อันนี้อะไร อันนี้ดูหรือยังดูแล้วโอเคครับอ่ะพอดูก็ให้ดูครับอ้าวตะกรุดตะปูตอกฝาโลงครับ นี่นะครับ ยาวๆ2 1 2 3 3 ดอกครับอ่ะครับ แต่ว่าในการจัดชุดครบไปแล้วนะครับ อันนี้ต่างหากก็ขอมาก็ให้ดูครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับหนังช้างเป็นขบวนสุดท้ายละที่ผมลงไว้ในเพจนะครับผมนาทีนี้ไม่รู้จะไปที่ไหนต่ออะไรยังไงนะครับ คราวนี้มาดูนี่ครับครับผมก็ถือโอกาสเป็นสะพานบุญของพระอาจารย์นี่นะพระอาจารย์พรชัยครับผม พระอาจารย์พรชัย สมาจาโร ผมก็ได้แต่เป็นตัวกลางตัวบอกบุญสะพานบุญให้ทุกท่านนี่แหละครับเนาะ นี่ครับผม เชิญร่วมเป็นเจ้าภาพผ้าป่าสามัคคีครับ ทอดถวาย ณ วัดป่าพรหมจรรย์ บ้านโพนทัน บ้านของคุณครูเองนะครับ บ้านของแอดมินนะครับ หมู่ 6 คือบ้านนี้มันจะมีอยู่สองหมู่นะครับ หมู่ 6 วัดพรหมจรรย์จะเป็นหมู่ 19 อันนี้จะเป็นหมู่ 6 นะครับ เชียงหวาง อุดรธานี วันที่ 14 นะครับ ก็ได้มาเมื่อวานนะ พระอาจารย์เอามาให้ ก็ไม่ปฏิเสธครับ มา นี่ครับ วันอาทิตย์ที่ 14 ส่วนของพระอาจารย์เสเบตวันที่ 13 นะครับ ที่เราร่วมกันนะ 13 เมษา บุญทั้งนั้นครับ บุญทั้งนั้น เพราะฉะนั้นก็ถือโอกาสมานะ มาบอกบุญต่อครับผม ใครยังไงก็กราบเรียนเชิญทุกท่านมาใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับ ผมได้มาเท่าไหร่นะ ได้มา เดี๋ยวเพิ่นเอามาให้แบบนี้ครับ เมื่อวานเนี่ย เพิ่งกลับมาจากหนองบัวลำภูนะครับ ก็เป็นได้ซองตัวนี้มานะครับ ของพระอาจารย์พรชัย สมาจาโรนะครับ ได้มาน่าจะ ผมนับดูน่าจะ 30 ซองแล้วมั้งเนาะ ครับ เอา มีบุญก็ทำครับผม ทำมากทำน้อยต้องทำครับ เวลาก็เหลือน้อยแล้วเด้อ นะ ใครทำได้ก็ทำครับ ตามกำลังเราครับ นี่ข้างใน พระอาจารย์ท่านบอกจะทำเป็น ทำศาลาที่เราเคยร่วมกันทำนะครับ อันนี้โรงครัว โรงครัวเสร็จไปแล้วนะข้างหลังนะ ห้องน้ำก็เสร็จไปแล้ว เพราะส่วนหนึ่งก็สิทธิศรัทธาบารมีหลวงปู่ทิมนี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะซูมๆ เข้ามาหน่อย อันนี้เป็นแบบต้นแบบของศาลา ศาลาองค์นี้นะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ เนี่ยครับ ที่เคยผมทำคลิปแล้วนะ เนี่ยศาลาตรงนี้นะครับ มันยังโล่งอยู่ ก็อันนี้น่าจะเป็นแบบประมาณนี้นะครับ เอาไว้ที่ปฏิบัติธรรมของญาติโยม แล้วก็ใช้ประกอบศาสนพิธีต่างๆ นะครับ นี่ครับ อันนี้ด้านหน้าครับ อันนี้ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ ด้านหน้าครับ ในบริเวณวัดป่านะครับ อันนี้ด้านข้างนะครับ ก็จะทอดวันที่ 14 นะครับ โดยท่านพระอาจารย์พรชัย สมาจาโรนะครับ นะ ท่านเป็นประธานสงฆ์นี่ครับ นี่ครับ พระอาจารย์พรชัย ที่เราเคยร่วมบุญกันแล้วล่ะครับ มาตลอดมานะครับ เป็นวัดป่าบ้านโพนทันนะครับ ท่านก็เห็นเปรยๆ อยู่ แต่ผมก็ไม่ได้ไป พระอาจารย์ท่านก็ว่าเราภารกิจเยอะเลยไม่ได้มา ก็เลยมีคณะกรรมการส่วนหนึ่งไปดูแล ผมก็ขออภัยท่านไปแล้วเนาะครับ ก็มีท่านก็ขอรายชื่อลงก็ยินดีครับ นี่ครับ นี่ครับชื่ออาจารย์เจตพมร อุทัยพรหม พร้อมกับครอบครัวเนาะครับ ก็เป็นรายชื่อของคณะกรรมการชาวบ้านนะครับ มีผู้นำชุมชน ผู้นำชาวบ้านอะไรอย่างนี้เนี่ยนะครับ ก็อนุโมทนาสาธุกัน เพราะฉะนั้นก็ถือโอกาสเป็นสะพานบุญมา ผมก็ ทำหน้าที่เป็นสะพานบุญก็แล้วกันนะครับ บอกเล่า 90 เพื่อนพ้องน้องพี่ใครที่จะร่วม ผมไปดูมงคลจะเอาอะไรดีเนาะผมก็ได้เอาเบาๆเนี่ยนะที่จริงก็ตามกำลังศรัทธาเพื่อนจะตามกำลังศรัทธาก็ได้เด้อ ตามกำลังศรัทธามาเลยนะครับผม ก็เท่าไหร่ก็ดีหมดนะครับ ผมก็จะมอบสีผึ้งให้ นะครับสีผึ้งผมตักแบ่งได้น่าจะพอนะชุดนี้พอดีเลยหมดเกลี้ยงพอดีเลยนะครับนี่นะ สีผึ้งของหลวงปู่ทิมนะครับ นี่นะ ตลับนี้ที่เราแบ่งบุญไปเขาก่อนหอมหอม หอมมากหอมมากนะครับ ก็มีเฉพาะสีผึ้งนะข้างในหมดเกลี้ยงไปแล้ว เมื่อเช้าก็พี่ชัชวานพี่ชัชภูมินะจากทางใต้เลยนะ คุณพี่เขาถาม อะไรนะปกจ้อยอยู่ในสีผึ้ง ก็แปลกดีผมก็ไม่ได้ดูมันเป็นเล็กๆไงครับก็เลยไปเคลียร์ค้นๆดูเจอจริงๆนะฮะ เป็นปกจ้อยเล็กก็เลยเอา จัดไปให้พี่เขาแล้วส่งไปให้นะครับแหม ยังก็มองเห็นอย่างนั้นแหละนะครับก็ยินดีด้วย ครับ อ่ะก็ถือโอกาสบอกบุญมาตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะตามกำลังศรัทธาก็ได้นะครับผมก็จะมอบส่งสีผึ้งไปให้นะครับ นะแล้วก็หรือจะช่วยค่าส่งหน่อยก็ดี <laughs> เดี๋ยวจะมอบอันนี้ไปให้ด้วยขุนแผน ขุนแผนชุดนี้เป็นขุนแผนห่อผ้านะครับเป็นขุนแผนชุดขุนแผนห่อผ้าครับยังไม่ได้แจกหรอกอันนี้เนี่ยยังไม่ได้แจกเลย เพราะว่ามันจะต้องเหมือนกันอ่ะผมคิดอย่างนั้นนะ จะให้สเปะสปะไปมันคงไม่ไหวนะก็คงให้เหมือนกันครับอันนี้มันอยู่ในห่อผ้าครับห่อจีวร ก็เป็นพิมพ์ใหญ่ครับ นี่เอาอันนี้ไปอีกหนึ่งองค์ผมให้อันนี้ไปอีกหนึ่งองค์แหละครับ นี่นะ สำหรับเฉพาะวัด ของพระอาจารย์พรชัยนะครับผมวัดนี้นะครับทอด14เนี่ย นี่ครับเป็นเนื้อขุนแผน พิมพ์ใหญ่ ครับ วาระ ดูนะครับวาระไม่มียันนะครับผมตีลงไป 2506 เพราะเขาจะมีดินมาน ด้วยนะครับมีพายแน่นอนนะครับผมดูแล้วมีพายด้วยนะครับ น่าจะอยู่ 2506 อันนี้ไม่ใช่กระดูกพายบ่นี่ อีอะ เดี๋ยว อยู่ในห่อผ้านะผมไม่ได้ส่องนะครับผมเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนผมดูแป๊บนึงนะครับ อ๋อ เป็นมวลสารครับเป็นมวลสารผมนึกว่ากระดูกพาย เป็นมวลสารอย่างเงี้ยเป็นมวลสารครับผม อยู่ในช่วง 2506 มานี้นะครับก่อน 12 ครับ ที่จะเป็นยันครับ ถือว่าโอเคนะครับเป็นชุดห่อผ้านะครับเอาผมให้ไป1องค์กับอันนี้นะครับเพื่อนๆก็แล้วแต่กำลังศรัทธาก็แล้วกันครับ แต่มี30นะมี30ชุดนะ ใครจะให้เท่าไหร่ก็ดีหมดครับผม แต่ว่าขอค่าส่ง 50 บาท <laughs> ขอค่าส่ง 50 บาทก็แล้วกัน ส่งไปรษณีย์ผมส่งไปให้ ทำหน้าที่เป็นสะพานบุญครับ แล้วก็แบ่งปันมงคลหลวงปู่ทิมให้ก็แล้วกัน เอาแค่นี้ก็พอใจละครับ มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ สร้างศาลาอเนกประสงค์ ศาลาการเปรียญ จริงๆ ก็ไม่ใช่ศาลาการเปรียญ เขาเรียกว่าศาลาอะไรนะ เดี๋ยวก่อน อ่านก่อน ทบทุนสร้างศาลาที่พักสงฆ์ นี่ครับ ที่พักสงฆ์ครับ ของญาติโยมครับ ศาลาที่พักสงฆ์ของ ที่พักของญาติโยมปฏิบัติธรรม ใช้ปฏิบัติภารกิจ ก่อสร้างถาวรวัตถุ ตามนี้เลย โอเคนะครับผม เจาะผ้าป่าสมทบในการก่อสร้างวัตถุของศรัทธาญาติโยมครับผม ตามนี้นะ ตามนี้ โอเคครับ ก็ถือโอกาสบอกบุญเป็นสะพานบุญมาใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับ อนุโมทนาสาธุล่วงหน้านะครับ จะยังไงเท่าไหร่ดีหมดนะครับผม เอา ตามนี้นะครับ ตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงในอันนั้น เขาเรียกอะไรนะ ในโพสต์ ลงในโพสต์ก็ไม่ค่อยได้ลงครับ ส่วนใหญ่ก็จะลง YouTube อย่างเงี้ย เพราะว่าหลายคนไม่มีเฟซนะ เอาครับผม สาธุ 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 บุญจงมาเกิดกับทุกท่านทุกคนเด้อ ช่วยทางวัดพระอาจารย์ท่านหน่อยนะครับ ท่านก็เข้ามา ผมไม่อยู่สักทีครับ ทีนี้ก็มา ท่านก็มาถึง 32 เด้อ เอาครับ วัดป่าโพนทัน อนุโมทนาสาธุมา ณ ที่นี้ครับ เป็นได้สีผึ้งไปหนึ่งอัน แล้วก็พระขุนแผน ยกห่อผ้าไปหนึ่งองค์นะครับ ท่านจะตามกำลังศรัทธาก็เอาตามนี้ครับ ตามนี้นะ ตามกำลังศรัทธาหรือ 199 อะไรก็ว่ากันมาเหอะนะครับ ขอให้มีค่าส่ง ผมจะส่งไปให้ตามนี้เลยนะครับ สาธุ สาธุนะครับ มีแค่ 30 ชุด โอเคครับผม แต่อันนี้นะ อันนี้แบ่งไปล่าสุดแบ่งให้พี่อะไรไปเนาะ 300 นะ ผมแบ่งไปนะครับ 300 500 นะครับผม เฉพาะอันนี้ครับ แต่ไม่เป็นไรครับ พอใจมีความสุขแค่นี้ก็โอเคแล้วครับ เนาะ สาธุครับผม เอาบุญรักษาทุกท่านทุกคนตามนี้เลยครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ